ASUNGHA-Review คำถามประกันสังคม ได้รับบำนาญจากประกันสังคม สามารถทำบัตรคนจนได้หรือเปล่านะครับ คลิปนี้เรามาหาคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้รับเงินบำนาญทำบัตรคนจนได้ไหมคะนะครับ มาตอบคำถามกัน คุณสมบัติและข้อกำหนดของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สองห้าหกห้า นะครับ ขออนุญาตอ้างอิงข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อันนี้ไม่ อันนี้คุณสมบัติเนี่ยยังไม่ครบนะ แต่เอาข้อมูลที่จำเป็นจำเป็นก่อนนะครับ คือสัญชาติไทยอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ แล้วก็รายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ และครัวเรือนรายได้เฉลี่ยต่อคนไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ข้อสามเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญคือข้อห้ามนะฮะ ต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพจน์นักบวช ผู้ต้องขัง ผู้ถูกกักขัง ผู้ถูกกักกัน ผู้ถูกกักขัง บุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ ข้าราชการ พนักงานราชการ พนักงาน ลูกจ้าง เจ้าที่ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐ ผู้รับบำเหน็จรายเดือน แล้วก็ผู้รับบำนาญปกติ หรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการ การเมือง สส สว หลายท่านกังวลว่า เอ้ย รับเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ รับบำเหน็จบำนาญรายเดือนจะเข้าคุณสมบัติที่ไม่เป็นได้ไหมนะครับ มันจะเข้าเงื่อนไขที่ต้องห้ามไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ เรามาขอดูประวัติสำนักงานประกันสังคมก่อนนะครับ เบื้องต้น การประกันสังคมในประเทศไทย ในประเทศไทยกองทุนเงินทดแทนนับเป็นก้าวแรกของการประกันสังคมไทยที่เป็นหลักประกันแก่ลูกจ้าง กรณีประสบอันตราย กรณีเจ็บป่วย ด้วยโรคอันเนื่องจากมามาจากการทำงาน ทั้งนี้กองทุนเงินทดแทนเกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อ สองห้าหนึ่งห้า นะครับ ภายใต้การบริหารสำนักงานกองทุนเงินทดแทนกรมแรงงานนะครับ ตามคณะตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ หนึ่งศูนย์สาม ลงวันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหนึ่งห้า โดยในปีแรกของความคุ้มครองนะครับ ครอบคลุมเฉพาะสถานประกอบการที่มีลูกจ้าง ยี่สิบ คนขึ้นไปและอยู่ในเขตกรุงเทพ และจึงค่อยๆขยายความคุ้มครองออกไปจนครบทุกจังหวัดทั่วประเทศนั่นนั่นเองนะครับ สำนักงานประกันสังคมได้รับการจัดตั้งขึ้นภายใต้กระทรวงมหาดไทยเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองห้าสามสาม งานที่เกี่ยวข้องกับการจัดหาประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนได้ถูกโอนจากกรมประชาสงเคราะห์และกรมแรงงานตามลำดับไปยังสำนักงานประกันสังคม ในปีเดียวกันร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาและมีผลใช้บังคับเมื่อวันที่ สอง กันยายน สองห้าสามสาม นับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งกระทรวงแรงงานในปี สองห้าสามหก สำนักงานประกันสังคมอยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยรวมนะครับ สำนักงานประกันสังคมมีหน้าที่รับผิดชอบโครงการประกันสังคมที่ครอบคลุมซึ่งรวมถึงการประสบอันตรายเจ็บป่วย แล้วก็เสียชีวิตทั้งเนื่องจาก และไม่เนื่องจากการทำงานนะครับรวมถึงการคลอดบุตรสงเคราะห์บุตรชราภาพและการว่างงานนะครับนี่คือแผนผังโครงสร้างนะครับสำนักงานประกันสังคมตามกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการ สองห้าห้าเก้า นะครับในส่วนนี้หลายท่านก็เลยกังวลว่าเฮ้ยตรงนี้ได้รับ บำเหน็จบำนาญจากในส่วนของ ส่วนราชการหรือเปล่านะเพราะว่ามันมี เพราะว่าประกันสังคมอยู่ในส่วนของราชการ นะครับก็เลยกลัวว่าจะได้ไหมก็เลยต้องขออ้างอิงข้อมูลจากในส่วนของที่เคยได้ออกมาให้นะครับในกรณีที่มีคนถามเรื่อง ได้รับบำนาญจะได้รับสวัสดิการผู้สูงอายุไหมนะครับซึ่งประเด็นนั้นก็จบไปแล้วในส่วนของว่า ได้รับนะครับยังคงได้รับในส่วนของ เงินทดแทนผู้สูงอายุอยู่นะครับเงินสูงอายุอยู่เงินคนแก่นะครับได้รับเงินคนแก่อยู่นะครับเพราะว่าไม่ขัดกัน ซึ่งในระเบียบนั้นมีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับขออ้างอิงนะครับ dailynews dot co dot th นะครับขออ้างอิงข้อมูลมาเล็กน้อยนะครับ เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์นะครับนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการแรงงานกล่าวว่าขณะนี้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับจะซ้ำซ้อนกับการรับบำนาญหรือสวัสดิการอื่นจากหน่วยงานรัฐ ได้แก่ผู้รับ บำนาญเบี้ยหวัดหรือบำนาญพิเศษหรือเงินอื่นใดหรือไม่เพื่อให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมคลายข้อกังวลดังกล่าวจึงได้ให้สำนักงานประกันสังคมสร้างการรับรู้ดังกล่าวให้แก่ผู้ประกันตนที่มีสิทธิ์รับเงินบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคม นะครับ คุณทศพลนะครับเลขาธิการ สำนักงานประกันสังคมก็กล่าวว่าแม้ผู้ประกันตนจะได้รับบำนาญชราภาพจากกองทุนประกันสังคมก็มิใช่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐนะครับผู้ประกันตนดังกล่าวจึงเป็นผู้สูงอายุที่ไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อหกนะครับวงเล็บสี่แห่งระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นปี สองห้าห้าสอง นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ประเด็นเนี้ยสรุปได้ว่าในส่วนของ ประกันสังคมนะครับได้รับบำนาญแล้วก็ยังคงจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนะครับดังกล่าวเพราะว่าไม่มีลักษณะ ไม่ใช่ลักษณะต้องห้ามนะครับตามข้อหกวงเล็บสี่นะครับ ส่วนใน ส่วนของ คุณสมบัติของการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับถ้าอ้างอิงจากข้อมูลในส่วน ประเด็นของเงินบำนาญกับผู้สูงอายุเนี่ยนะครับมาทำให้พอที่จะ เป็นสมมุติฐานได้ว่านะครับใน ส่วนเงินบำนาญ บำเหน็จรายเดือนผู้ได้รับบำนาญปกติจากเบี้ยหวัดส่วนราชการเนี่ย น่าจะไม่เข้าเงื่อนไข จึงสรุปรวม นะครับ จากสมมุติฐานที่ตั้งต้นมานะครับ จึงทำให้กล่าวได้ว่า ผู้ที่ได้ รับบำนาญประกันสังคมก็สามารถที่จะสมัครบัตรคนจนได้นะครับ ก็คือคุณสมบัติไม่ต้องห้ามตามข้อสามแต่ก็ต้องไปดูคุณสมบัติข้ออื่นอีกนะ ว่าข้ออื่นเนี่ยคุณคุณสมบัติ ตรงหรือไม่ตรงถ้าไม่ตรงมันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็จากข้อมูล ต้องยาวนิดนึงเพราะอะไร เพราะข้อมูลต่างๆมันต้องผ่านการอ้างอิงนะครับข้อมูลจากสิ่งที่น่าเชื่อถือนะจะมา ตั้งสมมติฐานเองเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ต้องอ้างอิงข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับเพื่อสรุปรวมนะครับความเป็นมาเพราะหลายท่านก็สงสัยเฮ้ยประกันสังคมมันอยู่ในหน่วยงานรัฐนะครับ เงินที่ออกมาจากประกันสังคมบำเหน็จบำนาญมันก็ อาจจะตีความได้ว่าเป็นในส่วนของเงินบำเหน็จบำนาญนะครับจากส่วนราชการหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ นะ ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHA นายหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ